อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธโธพุทโธ ทำสมาธิสักสามนาทีหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้นะ พุท โธ พุทโธพุทโธ พอสมควรแก่เวลาขยับขยายการสมาธิต่อไป กรวดน้ำแผ่เมตตาบทสุดท้าย
กรวดน้ำแผ่บุญ
อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัง ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เลยค่ะตั้งแฟ้มลูกเอาที่เป็นแม็กตั้งไปที่พื้น แล้วก็หงายด้านที่ไม่มี
คราวที่แล้วพระอาจารย์บอกความสำคัญของศาสนา
แฟ้มเอาออกมาค่ะ
พระอาจารย์บอกว่าให้เราเติมเอง
เอาแฟ้มออกมารอค่ะ
อ่า อ่ะเติมเลยก็แล้วกันนะไม่เสียเวลานะ
เอาแฟ้มออกมารอค่ะออกมารอเลยค่ะนั่นแหละ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเติมหรือยังถ้าใครยังไม่เติมเติมถ้าใครมีแล้วก็ได้ครับนะถ้ายังไม่มี
หันคว่ำลงไปค่ะคว่ำ
ถ้ายังไม่มีตัวนี้นะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะแต่ถ้าใครมีแล้วนั่งเฉยๆครับเป็นบ่อเกิดของประเพณีและวัฒนธรรมมีไหม
ไวๆนะคะไวๆ
ถ้าไม่มีเติมครับนะพระอาจารย์ไม่ได้เขียนกระดานพระอาจารย์กดปุ๊บปุ๊บเนี่ยต้องทันพระอาจารย์นะ
ไวๆนะคะไวๆลูก ไวนะคะสำหรับคนที่ไม่เติมหรือไม่ได้
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแต่กรอบมันเต็มแล้วเขียนกรอบใหม่ตรงนี้ครับนะเติมกรอบโยงมากรอบใหม่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ถ้ามีที่ว่างลูกเอาตรง
อืม มีที่ว่าเติมกรอบใหม่ได้ เป็นกรอบที่หกที่เจ็ดได้ครับ เป็นศูนย์รวมการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชน เดี๋ยวพระอาจารย์จะถามลองสุ่มถามนะว่าทั้ง ทั้ง หกหัวข้อนี้ลองคิดดูซิว่า ศาสนามีความสำคัญเป็นเป็นต้นกำเนิดเป็นบ่อกเกิดประเพณีอะไรบ้างนะเดี๋ยวให้เราจดก่อน ศาสนาไหน ของอิสลามพราหมณ์อยู่ข้างบนไงพระเวทพระอาจารย์บอกแล้ว อ่ะเรียงใหม่ครับพระเวทของใครครับ พราหมณ์พระไตรปิฎกของใคร พุทธไบเบิลของใคร คริสต์อัลกุรอานของใคร อิสลามนะ นะฉะนั้นจะเป็นศาสนาได้ต้องมีศาสนธรรมคำสอน นะคำสอนพระเจ้าก็อยู่ในพระไตรปิฎกคำสอนของพระเยซูก็อยู่ในคัมภีร์ไบเบิล คำสอนของพระอัลเลาะห์ก็อยู่ที่อัลกุรอานเห็นไหมจะเป็นศาสนาได้ต้องมีศาสนาบุคคลผู้สืบทอดศาสนาครับ เช่นอ้าวจดครับ ภิกษุภิกษุณีสามเณร เป็นผู้สืบทอดศาสนาพุทธอย่างเช่นพระอาจารย์มานั่ง นะพูดคอเจ็บคอแห้งอยู่เนี่ยผู้สืบทอดศาสนาพวกเรามานั่งเรียนนะ มาลอกมาจดเนี่ยก็เป็นผู้สืบทอดนะเป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาพระอาจารย์ไม่ได้เติมให้จริงๆต้องเติมตรงนี้นะอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกคือโยมผู้ชายอุบาสิกาคือโยมผู้หญิง เป็นผู้สืบทอดศาสนาเนี่ยที่เรามานั่งหลังขดหลังแข็งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามานั่งเรียนเฉยๆนะ ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเด็กชายที่อยู่ในห้องเนี้ยมานั่งอยู่ตรงนี้แทนพระอาจารย์จีวรแบบพระอาจารย์แล้วก็มาสอนนักเรียนแบบเนี้ย พระอาจารย์ก็อีกประมาณยี่สิบปีพระอาจารย์ก็เป็นไงมรณภาพแล้ว เรียบร้อยแล้วก็มีนักเด็กคนใดคนหนึ่งนะมานั่งอยู่ตรงนี้อ่านักเรียน จดตามพระอาจารย์นะเนี่ยเด็กคนนี้นั่งเนี่ยเป็นผู้สืบทอดต่อ รุ่นพระอาจารย์ก็มรณภาพตายไป รุ่นเราก็ต่อนะเป็นผู้สืบทอดนะ อ่าหมดหรือยัง ยังไม่หมดครับบาทหลวง ศาสนาคริสต์เขาก็มีผู้สืบทอดใช่ไหมเป็นบาทหลวงเนี่ยถ้าใครดูหนังฝรั่ง ก็จะมีบาทหลวงนุ่งชุดสีขาวๆนะ นะ หรือบางทีก็ชุดสีดำๆแดงๆก็มีนะแล้วแต่ว่า นะอยู่ในตำแหน่งไหนนะ สูงสุดของศาสนาคริสต์ก็เรียกอะไรนะโป๊ปใช่ไหม นครวาติกันนะนะโป๊ปนะเป็นเป็นผู้ปกครองสูงสุดนะแต่โดยทั่วไปก็มีบาทหลวง อ่าหมดหรือยังโต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามนะ ของศาสนาอิสลามครับอิสลามเขาก็มีคนสอน นะคนสอนศาสนาอย่างเช่นโต๊ะครู อิหม่ามบ้างนะโรงเรียนเขาก็มีโรงเรียนปอเนาะนะโรงเรียนปอเนาะเขาก็มีสอนศาสนา อิสลามเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาเรียนคัมภีร์ อัลกุรอานตั้งแต่เด็กนะ